มาเร็ว มาเร็ว งานด่วน งานดี งานเด่น สวัสดีครับทุกท่าน มื้อนี้มีงานด่วนอีกแล้วนะครับ ก็คือก่อฉาบห้องเด้บาดนี้ นี่ฮะ ก่อฉาบห้องหนึ่งห้อง ก่อฉาบเทพื้น ตอนนี้ก็ปรับพื้นที่ก่อนครับ จะเทพื้นเทคาน แล้วค่อยก่อ แม่นบ่ นะครับ เราจะเตรียมการ คือแบบคานดินเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราสิเอาเหล็กไวเมตรปูแล้วก็ขุดร่องให้มันเป็นคานเป็นดิน แล้วเดี๋ยวเราก็สิทำการเทปูนเนาะ ตอนแลง ช่วงแลงๆ บ่ายๆ พอปูแล้วเดี๋ยวอีกวันหนึ่งเราค่อยมาก่อให้มันแห้งมันหยังก่อนครับ สอง โอเคครับ มาลุยกัน ตอนนี้ก็เตรียมปูไวเมตรเข้าแบบ ปูไวเมตรเข้าแบบนะครับ นี่เหลาหลัก ไว้สำหรับตอก ปูเมตรเรียบร้อยแล้วครับ รอแต่ปูนมาบาดนี้ มาแล้ว มาแล้ว ได้อยู่นะ คันน้อยอยู่ รถน้อยอยู่ บ่ได้เอารถใหญ่มานะครับ ตอนนี้ปูนมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เตรียมบัดนี้ เตรียมตัวสำหรับการเทพื้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือรถปูนมาแล้ว เตรียมเกลี่ยครับ เทก่อน เทก่อน เซเว่น เฮ็ดเซเว่น ยาวเลยเท่ยาวเลยเท่ โอ้ ผสมแซ่บจังวะ
โอ้ นัวเนาะ
บริสุทธิ์
เออ พอดีเลย
บริสุทธิ์ขนาดนี้ ผสมแบบบริสุทธิ์
เดี๋ยวสิพาไปชิงแชมป์โลก
ผสมปูน
ผสมปูนโลก แม่น กำลังออกแบบไอ้ตึกที่ว่ากันแผ่นดินไหวอยู่
300 ริกเตอร์
เอารับลูกว่ะ
ผู้ใดผสมเจ้าบ่ คือคักแท้
นัว นัวคักกว่า
พอดีคักเลย เจ้าบ่เป็นปูน
เดี๋ยวสิพาไปชิงแชมป์เค้ก ไอ้กระบะเหล็ก กระบะเลยฮะ
กระบะปูนเลย
เออ ห้องห้ำอยู่ข้างล่าง ตัวในทางตกงานไม่เป็นไร เอา วันนี้ทางปาดพื้นแล้วตกงานแล้วดิ ไปที่ภาค
ภาคเทียบรถ
มันแรงมันก็เกินไป โทรมานำได้เทศ โทรมานำกูเลย
ผมเป็นเจ้ากับกูสมุน โอ้ นั่นมันก็เห็น
เออ แม่ชาวพวกเฮ็ดปั๊บบักนั้นมา มันเว้าดุแล้วนะ มันเมา โอ้ย เอาทั้งเงิน กินทั้งเหล้าอยู่ร่วมว่า บักนี่มีที่เขาเรียกว่า เออ เสาอันกูตั้งใหม่เลย ไม่ได้ยังไง มันเมาตามคนน่ะเนาะ ตั้งเสาบุญ ตีหยุด นี่คือให้เป็นราคาเลย เนี่ยกว่ากูจะไปตามกรมทางหลวงโลด เออ กูสิหาเหล็กกล่องอยู่ เหล็กกล่องกูมี บ่ เหล็กกล่องกูมี หากล่องเอาทั้งความยาวเลย
พอกัน โอเค เหลือหลายปานใด
เอาอันนี้เลยข้างล่างเลย โอ้ เหลือ
ฮะ
ประมาณสามกระบะ
สามกระบะปูน โอเค หาหม่องลงก่อน
ขึ้นโครงหลังคา
อะไรครับ นี่ เคลียร์พื้นที่ไปนี่ ช่างมาปากอันนี้ เคลียร์ครับตอนนี้